สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะแนะนำวิธีการใส่ชื่อนะคะ ในเกียรติบัตรนะคะ ซึ่ง ในเกียรติบัตรสำเร็จรูปนะคะที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ลิงก์ของเกียรติบัตรเนี่ยอาจารย์จะแนบไว้ให้ในตัวของ Classroom นะคะ ตอนนี้นะคะอาจารย์ขอมาเริ่มที่ในกรณีที่เราดาวน์โหลดไฟล์ไฟล์ Word มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่ส่วนของแก้ไขข้อความได้เลยนะคะ ซึ่งในที่นี้อาจารย์ขอแก้ไขเฉพาะที่เป็นชื่ออย่างเดียวนะคะ ในกรณีที่เราจะทำเกียรติบัตรซึ่งมีผู้รับหลายคนนะคะ เราจะใช้ไฟล์ข้อมูลรายชื่อจากที่เรามีนะคะ ซึ่งต้องเป็นรายชื่อที่มาจากไฟล์ Excel นะคะ อย่างตัวอย่างอาจารย์ขอเริ่มสร้างไฟล์รายชื่อนะคะ ที่โปรแกรม Excel ก่อน นะคะ โดยตัวอย่างอาจารย์จะขอใช้เป็นชื่อ สามรายชื่อนะคะ ก็คือ อนางสาว เอ บี ซี เลยนะ B แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น C นะคะ ถัดมาในส่วนของตารางตัวนี้ค่ะ ให้เรานะคะเลือกเป็นลักษณะของจัดรูปแบบตารางที่มีการกำหนด หัวตารางให้นะคะ ก็คืออแบบนี้ นะคะ แล้วก็เลือกจากเซลล์ที่เราต้องการ นะคะ สังเกตดูมันก็จะขึ้นลักษณะของ คอลัมน์หัวตารางให้นะคะ จากนั้นบันทึกค่ะ บันทึกไฟล์ บันทึกไฟล์ปกติได้เลยนะคะ อาจารย์จะพิมพ์ว่าทดสอบชื่อเนาะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ แล้วเราก็สามารถปิดตัวนี้ไปได้เลยนะคะ กลับมาที่ตัวของ กล่องข้อความตัวนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปที่การส่งจดหมายนะคะ แล้วก็เราเริ่มจากเลือกผู้รับนะคะ จากรายชื่อที่มีอยู่ นะคะ แล้วเราก็ไปยังไฟล์ที่เราได้ทำการเซฟไว้ตะกี้ทดสอบรายชื่อตัวนี้นะคะ จากนั้นเลือกตรงนี้นะคะมันจะให้เราเลือกชีต ถ้าเกิดในกรณีที่ใบรายชื่อของเรามันมีหลายชีต แต่ว่าในตัวอย่างอาจารย์สร้างไว้ชีตเดียวนะคะ จากนั้นกดตกลงได้เลยนะคะ แล้วก็ให้มาที่ แทรกเขตข้อมูลแบบผสานนะคะ เลือกคอลัมน์ที่หนึ่ง นะคะ รายชื่ออันเดิมนี้สามารถลบออกได้เลยนะคะ อ่าถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ลองแสดงตัวอย่างดู ก็จะขึ้น ตัวอย่างดังภาพตัวนี้เลยนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเสร็จสิ้นและผสานได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกอ พิมพ์ได้เลยนะคะ หรือว่า สมมุติถ้าเราเลือกพิมพ์แล้วก็เราก็เลือกทั้งหมดนะคะ หรือว่าเลือกจาก เลขหน้าที่เท่าไหร่ถึงหน้าที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ สมมติจะเลือกทั้งหมดกดตกลงไปนะคะ แล้วเราก็ อย่าลืมมาปรับขนาดของกระดาษด้วยนะคะ ในกรณีที่บางที ไฟล์เอกสารของเราที่ได้มามันอาจจะไม่ใช่ เอ สี่ นะคะ เราก็เลือก เอ สี่ ลงไปนะคะ จากนั้นเลือกเครื่องปริ้นที่ต้องการ หรือถ้าเราต้องการที่จะเซฟเป็น พี ดี เอฟ เราก็เลือก Microsoft Print to พี ดี เอฟ จากนั้น มาเลือกที่ กระดาษกดตกลงไปค่ะ แล้วก็เลือกว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหนเช่นเดียวกัน นะคะ ทดสอบ กดบันทึกค่ะ โอเค ไฟล์ที่ได้นะคะ ไปตรวจเช็คไฟล์ที่ได้กันดู ไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะไฟล์ พี ดี เอฟ ตัวนี้ นะคะ ซึ่งก็จะปรากฏชื่อ นะคะ A B C ตามรายชื่อที่มีอยู่นะคะ ครบถ้วนนั่นเอง